เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าเห็นน้ำท่วม ทำนายว่าในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะต้องโยกย้ายที่อยู่ ช่วงนี้อาจมีเรื่องกวนใจเกี่ยวกับงาน แต่คุณก็จะสามารถผ่านพ้นมันไปได้ คุณมีเกณฑ์เรื่องการเสี่ยงโชค อาจมีโอกาสได้รางวัลใหญ่ๆ ระยะนี้ให้ระวังอย่าเชื่อใจคนที่มีอายุน้อยกว่า เพราะอาจนำปัญหามาให้กับคุณ ความรัก คนโสดช่วงนี้จะมีคนเข้ามาพัวพัน แต่ก็ยังไม่ใช่เวลาที่ดีในการจะเลือกใครสักคนในตอนนี้ ส่วนคนมีคู่พยายามประคับประคองความรักกันให้ดี เวลามีปากมีเสียงต้องอย่าใช้อารมณ์เป็นตัวตัดสินปัญหา หมั่นเติมความหวานหยอดใส่กันบ้าง เพื่อที่รักจะได้กลับมาบานฉ่ำเหมือนเดิม ดวงการเงินการงานด้านการเงินถือว่าพอใช้ได้ ช่วงนี้ถือว่ามีดวงเรื่องการเสี่ยงโชค ส่วนด้านการงานคุณจะได้รับมอบหมายจากหัวหน้างานให้รับผิดชอบทำโปรเจกต์งานที่สำคัญสำคัญต่างๆ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ดีที่คุณจะได้โชว์ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ เลขมงคลให้โชค แปดศูนย์ แปดห้า แปดหก และ แปดเก้า
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ